สวัสดีค่ะ ข้างล่างเขามีกิจกรรมเก็บไข่ อีสเตอร์น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ วันนี้เป็นวันศุกร์ จัดกิจกรรมให้เด็กๆ ทิวซากุระ โอ้โห วันนี้ต้องลงไปถ่ายวิดีโอซากุระแล้วล่ะ ก่อนที่ซากุระจะร่วงหมด มีแสงแดด วิวจะสวย ส่วนดอกสีครีม ถ้าบานพร้อมกันเนี่ย มันจะคล้ายๆ เนี่ยค่ะ ถ้าบานพร้อมกันเนี่ย มันจะคล้ายดอกพยอม ถ้าหากขับรถออกไปนอกเมือง จะมีดอกสีครีมๆเนี่ยค่ะ เยอะเลย บางแห่งเนี่ยสวยด้วย มันจะเกิดสลับกัน บางแห่งเนี่ยก็จะมีดอกสีครีมด้วย และมีดอกสีชมพู ซึ่งไม่ใช่ซากุระนะคะ กลับมาที่ลานซากุระ วันนี้ยังไงก็ต้องลงไปเก็บภาพ เขายังไม่เริ่มมั้งเนี่ยค่ะ ที่เด็กวิ่งเก็บไข่ จะเปิดหน้าต่าง เปิดหน้าต่างให้ดู ให้ดูต้นข้าวเม่าเนี่ยค่ะ นี่โอ้ยยังซูมอยู่ กลับมา กลับมา นี่ค่ะ ซูมได้แค่นี้ค่ะ อุ้ยอากาศเย็นสบาย เหมือนช่วงสปริงเลย สดชื่นมาก เปิดหน้าต่างแคบ เขาให้เปิดแคบนิดเดียวนะคะ แต่ลมมันจะพัดเข้ามาแรงมาก จัดกิจกรรมให้เด็ก เดี๋ยวต้องซูมกลับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเห็นเงา แมวเราก็โผล่หน้าออกไปดูด้วยนะ เนี่ยค่ะ แมวของพวกเรา นี่โผล่หน้าออกไปดูด้วย <laughs> โผล่หน้าออกไปดู เริ่มตั้งแถวแล้ว ตั้งแถว แล้วเขาก็เอาไข่ไปซ่อนตามจุดต่างๆ จากนั้นเด็กก็จะไปวิ่งเก็บไข่ ส่วนตรงนู้นไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง เพราะไม่เคยลงไปค่ะ เวลาเขาจัดกิจกรรมอะไรไม่เคยลงไป ตึกวันวันเทรด เขากำลังตั้งแถว ที่เพียนั้นคนก็เยอะ ตั้งแถวแล้ว นี่ ตั้งแถว เวลามีกิจกรรมข้างล่างเนี่ย เสียงมันจะดังขึ้นมา รู้เลยว่าข้างล่างมีกิจกรรม แล้วลานตรงนั้นนะคะ ช่วง ซัมเมอร์ ก็จะมีวงดนตรีต่างๆมา คล้ายกับมาแนะนำวงของตัวเองอยู่ตรงนั้น โหตรงนั้นคนเยอะนะนั่นนะคะ เชื่อเลยว่าทุก park ในเมืองนี้ วันนี้คงจัดกิจกรรมให้เด็กๆวิ่งหาไข่ แมวคึกคืนใหญ่เลยค่ะ มองลงไปข้างล่าง เห็นคนเยอะแยะ เขาเอาไข่วางไว้ น่าจะมีเสียงดนตรี
Could you all please join me in welcoming Andy and Susanna?
ตรงนู้นคนเยอะกว่า ในไข่นั้นน่าจะมีลูกอม มีเพลงจริงๆด้วย เห็นไหมคะ มีเพลง นานจัง ป่านนี้ยังไม่เริ่มเลย จะได้รู้ว่าเพลงนี้มีลิขสิทธิ์ไหม ดูรถไปพลางๆ รถไม่ติด วันนี้เป็นวันเสาร์รถไม่ติด ดอกแมกโนเลียร่วงหมดแล้วค่ะ โอ้ โอ้นานจัง มีรถมาขายอาหาร ตรงนี้มีกาแฟแล้วก็มีพวกฮอทดอกขนมปังอะไรนะ คนเข้าแถวรอคิวยาวเลย โอ้โหป่านนี้ยังไม่เสร็จเลย แค่เอาไข่วางบนพื้น
Do you feel the need to dance?
ตรงนั้นก็น่าจะมีกิจกรรม เพราะได้ยินเสียง ตรง ที่ไปมีเต็นท์น่ะ อ๋อ มีตรงนี้ด้วยนี่ค่ะ นี่ นี่ไง นี่ มีกระต่าย อ๋อ มีเด็กๆไปถ่ายรูปกับกระต่าย อืม เด็กๆไปถ่ายรูป โอ้ย ทำไมไม่เริ่มสักที รอตอนสองนะคะ มันนานเกินแล้ว ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ อยาก ใครอยากจะเห็นบรรยากาศที่เด็กๆวิ่งเก็บไข่ เชิญชมตอนที่สองนะคะ